สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับช่อง Kristina Go on นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพามาดูตะไคร้พันธุ์เกษตรนะคะ ตะไคร้เป็น พืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ มีประโยชน์แล้วก็ เวลาทำกับข้าวเนาะ บ้านไหนก็ไม่ขาดเลยนะคะตะไคร้ ควรหามาปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้กินได้ปลูกไว้ขายรวยนะคะ จะเห็นได้ว่าตะไคร้พันธุ์เกษตรนี่ หัวจะใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกไว้เป็นไร่ๆนี่ปลูกขาย รวยเลยนะคะนี่ตะไคร้พารวยเลยนะคะนี่ เห็นไหมคะจะเห็นได้ว่า เกษตรกร แต่ละท่านก็ จะมีการ ปลูกพืชผักต่างๆไว้ขายนะคะ ตะไคร้นี่ปลูกง่ายๆนะคะดูแลง่ายค่ะ เป็นพันธุ์เกษตรแล้วนะคะนี่เป็นที่นิยมของตลาดเลยนะคะนี่ มาปลูกตะไคร้กันเถอะค่ะ เพื่อนๆชาวเกษตรกร รักการปลูกผักนะคะ เห็นไหมคะ จะให้ดูว่าหัวใหญ่มากจริงๆนะคะพันธุ์เกษตรจริงๆเนี่ยค่ะ เป็นยาสมุนไพรชั้นเลิศเหมือนกันนะคะตะไคร้ เนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าร้านอาหารที่ทำกับข้าวเนาะก็จะมีตะไคร้เป็นส่วนผสมเนาะต้มยำหรือลาบนะคะลาบหมู ลาบปลาเนี่ยก็จะหั่นตะไคร้ใส่แล้วก็ประเภทยำด้วยนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะประเภทยำด้วยนะคะ ใส่ตะไคร้นี่จะหอมมากเลยนะคะ นะคะ นี่ค่ะตะไคร้ หัวใหญ่จริงๆนะคะเพื่อนๆไม่ได้โม้นะคะ ปลูกไว้กินได้ปลูกไว้ขายรวยนี่จริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากค่ะหัวใหญ่มาก เห็นไหมคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ